เซียน MV สนับสนุนโดย Dutch Mill 4 Berry Pasteurized ใหม่ ดูดด่วน
มาแล้วค่ะกับช่วงนี้นะคะเซียน
ครับ
MV
แจกกันเลยดีกว่าครับกับบัตรเติมเงินทุกระบบมูลค่า500 บา
เย้จาก
ท
Dutch Mill ใหม่ 4 in 1 Pasteurized ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอวันนี้หรือว่า MV ในวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นเพลงนี้ค่ะ ดีไหมครับ
โอ้โห เพลงนี้เนี่ยมีคำถามเราเยอะมากเลย
เราถามไปหลายคำถามแล้วนะ
ว่า
ใช่แล้วแต่วันนี้เราจะถามอีกหนึ่งคำถามนะครับซึ่งคำถามนี้นะครับคุณอาจจะมองข้ามไปก็ได้
โอ
ใช่แล้วนะฮะสังเกตว่าหนุ่มอ๊อฟ
้
ศุภณัฐเนี่ยในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยเขาจะตามจีบน้องเปาวลี
ตามจีบทั้งเรื่อง
ใช่
เขาใช้กี่วิธีในการจีบครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ไม่ว่าจะการดูแล
ไม่ว่าจะการถือถาดไปเสิร์ฟ
ให้ดอกไม้
คุณครับ
เฮ้ย
นับกันเหนื่อยเลยฮะ
เยอะไปเอาเมื่อกี้อันเดียวดีกว่า
อะไร
เอาเมื่อกี้อันเดียวให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
อะไรครับ
ให้ดอกไม้
โอ้
ให้ดอกไม้อย่างเดียวดึงออกมา
ซื้อจากปากคลองหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ต้องไปถามเขาซื้อจากไหนเพราะว่าทีมงานเป็นคนไปซื้อ
กว่าจะรู้
อ๋อ
ถามอย่างนี้ดีกว่าว่าอ๊อฟ ศุภณัฐในเพลงดีไหมครับเนี่ยนะคะอ๊อฟเนี่ยให้ดอกไม้อะไร
ครับ
อ๋อ
กับนางเอกหรือว่าน้องเปาเปาวลีนั่นเอง
ม
โอ้ง่ายีมากเลยอ่ะ
ตัวเลือกไหมคุณแบงค์คิดว่าดอกอะไร
มีตัวเลือกครับข้อที่หนึ่งนะครับผมดอกมะลิวันแม่
ดอกอะไร
อ๋อ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองดอกกุหลาบ
เจนมีไหม
ข้อที่สาม
และข้อที่สามดอกหน้าวัวให้แบงค์เอง
เฮ้ยผมมีอีกข้อหนึ่ง
ดอกอะไรคะ
ดอกหญ้าในป่าปูน
โอ้ ให้ตาย เอาสิเลือกเอาว่าจะ
อ่ะ ด
ดอกอะไร
อกอะไรก็ได้นะคะเลือกมาเลยค่ะถ้ารู้แล้วว่าเป็นดอกนั้นหรือว่ามั่นใจแล้วว่าดอกนั้นแน่ๆอะไรเล่าก็ SJ ตามด้วยชื่อดอกไม้นั้นแล้วก็ส่งมาที่ 4242889
ส่งมาเลยเพราะว่าบัตรเติมเงินมูลค่า500
ลงมา
บาทรออยู่นะครับ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็มีสิ่งดีๆรออยู่เช่นเดียวกันนะ
ครับผม แล้วอยู่
จะดูดแล้วใช่ไหมแหมอยากดูดแล้วสิ
คะ อยากดูดแล้วกับสิ่งนี้
เอาล่ะ งั้นดูเร็วๆดีกว่านะครับผมว่าจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลาด้วย
ใช่กับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม
ใช่แล้ว
Dutch Mill ใหม่ 4 in 1 Pasteurized ดูดซึมดี4ประโยชน์ด่วน
นี
ใช่แล้วนะคะ
่
กระปี้กระเป๋าเพราะอะไร
ซึ่ง
กระปรี้กระเปร่าเพราะว่านะครับในโยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลนี่นะครับผม
ครับผม
มีกรดอะมิโนครับผมซึ่งกรดอะมิโนนี่นะครับผมใน1ขวดนี่นะครับผม 1,497 มิลลิกรัมนี่นะฮะ
ใช่ต่อหน่วยบริโภคนั่นเองนะคะ
โอ้ ใช่จะทำให้ร่างกายคุณเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่าร่างกายดูดซึมโปรตีนเอาไปใช้งาน
บางทีงงเอ๊ะตั้งพันกว่าแน่จะเยอะไปไหมไม่เป็นจำนวนที่พอดีกับร่างกายที่เขาคำนวณมาแล้ว
นี่ ใช
ถูกต้องแล้วนะฮะแล้วเหมาะสมในตอนไหนตื่นเช้ามาดื่ม
่
ใช่
กลางวันมาดื่ม
กลางคืนก็ดื่มหรือว่าเหนื่อยๆไม่รู้ทำอะไรดื่มดี
ดื่ม
ดื่ม
กว่า
นะ
มีความสุขอยู่แล้ว
สุขภาพก็ดีกระปี้กระเป๋าแบบนี้นะครับเพราะว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นี่ไง
ใช่ ใช่แล้วแล้วเขาบอกว่าดื่มตลอดเวลาไม่อ้วนหรอไม่อ้วนเพราะว่าร่างกายนะคะยิ่งดื่มมากร่างกายก็จะยิ่งดูดซึมสารอาหารได้เป็นอย่างดีแล้วก็
ไม่อ้วน
ใช่
ไปใช้ได้ในทันทีด้วย
คอเลสเตอรอลเขาต่ำ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับดื่มมาได้ทุกวันเลยนะครับผมกับดัชมิลใหม่
มา
4 in 1 Pasteurize นะครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าอ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยเขามีการให้ดอกไม้กับน้องปาวลีในมิวสิกวิดีโอเพลงดีไหมครับเนี่ยเขาให้ดอกอะไรนี่คือคำถามในวันนี้
ใช่แล้วค่ะถ้าไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิดอกกุหลาบดอกหน้าบัวดอกไม้นะ
ครับผม
ดอกหญ้าในป่า
ดอก
ไม่ใช่ป่า
ปูน
หญ้าในป่าปูนดอกอะไรก็ได้ถ้ามั่นใจก็เป็นดอกนั้นก็
ปูน
FJ ตามด้วยชื่อดอกไม้ดอกนั้นแล้วส่งมาที่ 4242889 ค่ะ
นะ
ครับผมอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับก็น้องอ๊อฟรออยู่แล้ว อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงดีไหมครับจากอ๊อฟ ศุภณัฐครับ
แล้วก็ตามด้วยหนึ่งเพลงนะครับฟ้ามืดบอดโดนจากสอสินชัยและดอกอ้อทุ่งทองเดี๋ยวกลับมาแจกบัตรเติมเงินกันครับ
อะไรเห็นเป้า
แน่นอน ของผมเนี่ยเห็นแต่ดอกหน้าวัวของผมเองเขาเอามาให้
<laughs> แต่ว่าสำหรับดอกที่อ๊อฟให้กับเปาวลีนะคะไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรเหมือนกันไปถามคนนี้ดีกว่า
ครับ สวัสดีครับคุณเอก
ดีครับ
จากนครศรีธรรมราชนะครับตอบมาว่าอ๊อฟให้ดอกไม้อะไรกับปาวลีครับ
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบครับผม
เสียงหล่อๆแบบนี้ดอกกุหลาบครับ
ใช่ไหม
เราไปดูก่อนดีกว่า
เฉลยมาเลย หยิบมาแล้วนะนี่
ปาบ
โอ้โอ้
ยังไม่ให้
โอ้โห
รอละ
แสดงว่ายังไม่ให้ยังไม่ใช่นะ
ยังไม่ให้ยังไม่ให้
ยังไม่ให้
ยังไม่ให้ยังไม่ให้
รวมเป็นกำใหญ่ก่อน
ให้แล้
เย
ว
้
ถูกต้องนะครับรับไปเลยบัตรเติมเงินมูลค่า500 บา
ใช่แล้วค่
ท
ครับผมจากเทพยาซินดี้นะครับโดย
ะ
Dutch Mill Pasteurized ครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณเอกครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายคร
ดอกั
บ
ครับ
กุหลาบนี่เป็นสิ่งที่ต้องควรให้ผู้หญิงเป็นอย่างยิ่ง
เก๋ชอบไหมดอกกุหลาบ
คือชอบ
ชอบสีอะไร
จริงป่ะ
ชอบทุกสี
ชอบ เอาทุกสีเลย
ใครให้ดอกสีดอกกุหลาบสีอะไรชอบหมด
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
ชอบทุกดอก
พูดถึงอ๊อฟ Supanat นะครับเราก็
ครับ
ค่ะ
มีกิจกรรมสนิทติดนึบกับอ๊อฟ Supanat ด้วย
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปสนิทติดหนึบใกล้ชิดแบบสุดๆเลยนะคะกับอ๊อฟ Supanat ก็พิมพ์ FJ ค่ะแล้วก็เว้นวรรคสนิทติดหนึบแล้วก็ส่งมาที่ 4242889แต่ว่าเราอยากให้คุณผู้ชมส่งมาในรายการแฟนจ๋าในช่วงเวลาของรายการ
ครับผม อ๋อ
2 ชั่วโมงนี้
ช่วง 6 โมงถึง2ทุ่มเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า
รีรันได้ไหม
นะครับ รีรัน
ได้
ได้ด้วยนะครับ
ได้ส่งมาเลยนะคะเพราะว่า
ตี 5ถึง 7โมง
ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะส่งมากที่สุด10 คนนะคะก็จะได้ไปสนิทติดหนึบกับอ๊อฟ
ครับผม
Supanat แน่นอ
ใช่แล้วนะฮะเราจะไปกันวันที่
น
28 สิงหาคมนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับไปตลาดน้ำอโยธยากับหนุ่มอ๊อฟ
ค่ะ
Supanat ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับผมแหมพิเศษพิเศษแบบนี้ต้องเฉพาะที่นี่นะ
อ้าวแน่นอนนะครับ
ส่งมาเยอะนะ